ตื่นเช้าขึ้นมามื้อนี้แข้วก็บ่ทันได้แปรงหน้าก็บ่ทันได้ล้าง ถือกะคุน้อยใส่น้ำแล้วก็ย่างลงทุ่งลงท่าก่อนเลยหญิง เพราะว่าเช้าของมื้อนี้เราสิไปตามหาของดีล้ำค่าตามฤดูกาลจ้า หญิง ตอนกลางคืนฝนตกแฮงๆบัดยามมื้อเช้ามาแดดออก ถัดมาอีกมื้อใหม่พวกเธอว่าแม่นหยังสิออกบาดนี้ เอ๊ะเอ๊ะมีผู้ใดเดาถูกบ่น้อบัดน้อแต่ว่าก็ย่างลงทุ่งจนขาลากแล้วหญิงยังบ่พ้อจักโตอยู่บาดนี้เฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้หม้องที่มันเคยออกก็บ่ออกซ้ำลงมาสงสัยสิผิดคิวผิดท่าแล้วหญิง ก็เลยย่างกลับคืนมาขี่มอเตอร์ไซค์พอแต่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปได้บ่ไกลก็เห็นแดงจึ่งครึ่งอยู่ข้างหนทางแม่หญิงพวกเธอว่าโตอิหยังนี่เอาไผทายถูกแม่นแล้วจ้าอันนี้เขาเอิ้นว่าแมงมันจ้าสิว่าตามฤดูกาลก็บ่แม่นเดะหญิงฉันว่าปีหนึ่งมันออกให้กินเทื่อนึงคืออึ่งนี่ล่ะเห็นแบบนี้แล้วก็บ่รีรอจ้าฟ้าวเก็บฟ้าวกำก่อนคนอื่นสิมาเห็นเนาะเดี๋ยวสิมีคนมาแย่งก่อนเด้แฮ่งอยู่ข้างทางอยู่แต่ว่าเวลาเก็บก็มีข้อระวังอยู่เดะหญิงเพราะว่ามันมีแม่มันเด้ฉันก็บ่รู้คือกันว่าเป็นหยังผู้เฒ่าเพิ่นคือพาเอิ้นว่าแม่ทั้งที่มันก็โตน้อยๆเล็กๆเองเดะหญิงเล็กกว่ามันอีกแหมมันสิแม่ไปได้จั่งใดฉันก็ยังงงอยู่แต่ว่าตัวน้อยๆที่ว่านี่มันก็กัดเจ็บแล้วก็คันเติบอยู่เด้ออย่าว่าขี้ๆเด้กว่าจะเก็บอันตัวแดงๆนี่แล้วนี่มือนี่โปลกโปกเบิดพู้นแล้วข้าตาไปเสียเวลากับการเลาะหาเนาะหญิงหม้องที่มันเคยออกส่วนสิมาเห็นหม้องนี้ก็แดดออกแล้วล่ะถ้าแดดออกมันก็สิเก็บยากแล้วมันก็สิลงฮูก่อนแต่ตอนที่เก็บอยู่นี่แดดก็บ่ทันได้แฮงปานใดก็พอเก็บพอกำได้ทันอยู่จ้าพอแต่เก็บหม้องแรกแล้วแล้วก็ขี่รถนำทางมาอีกสักครู่หนึ่งก็มาเจออีกหม้องที่สองจ้าหม้องนี้บ่อยากจะอวยเลยพวกเธอก็เบิ่งเอาโลดเป็นก้อนเป็นก้อนอยู่นำป่าหญ้าคาแม่หญิงปะปนกันไปกับป่าเพกน้อยพร้อมเห็นแบบนี้ก็เป็นตาสะออนแฮงก็เบิ่งแหน่เป็นก้อนเป็นก้อนอยู่กว่าจะเก็บหมู่นี้แล้วก็โดนเติบเก็บไปเก็บมาก็สวยคักหาเลาะอ้อมโคกก็บ่มีอีกเลยบาดนี้เพราะว่ามันบ่ทันคนหญิงคนเก็บก็หลายคือกันเนาะก็เลยกลับมาบ้านหญิงเพราะว่าก็เมื่อยแล้วปวดขาย่างเลาะโคกแล้วผลงานก็พอใช้ได้อยู่พอกินอยู่ดอกมื้อนี้พอแต่มาฮอดเรือนก็เพิ่งรู้ว่าเจ้าของหิวข้าวบักคักบ่รีรอแล้วก็บ่รอช้าจ้าจัดการตั้งกระทะเพื่อสิไปคั่วแมงกินมื้อนี้อาหารเช้าเมนูของเฮามื้อนี้ก็สิเป็นหยังไปบ่ได้นอกจากคั่วแมงมันนี่ล่ะกินเครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลายดอกจ้าหญิงเป็นเมนูที่ประหยัดเครื่องปรุงบักคักเพราะว่าใส่แต่รสดีใส่อันอื่นบ่ได้เดี๋ยวมันสิเค็มอ๋อลืมบอกเวลาคั่วก็อย่าลืมใส่น้ำเด้อจ้าเดี๋ยวหม้อสิไหม้ก่อนสุกการคั่วก็คั่วไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำสิแห้งหม้อพู้นละพอน้ำแห้งหม้อแล้วก็เป็นอันว่าใช้ได้พร้อมกินแล้วหลังจากคั่วแมงมันเสร็จเฮาก็สิมาหาแนวกินกับตัวบาดนี้คันสิตำแจ่วซื่อๆมันก็สิธรรมดาเกินไปก็เลยตัดสินใจมาตำบักถั่วนี่ล่ะตำบักถั่วมันพิเศษหม้องใดวะ <laughs> ตำบักถั่วมันบ่พิเศษดอกหญิงแต่ว่าคนกินด้วยนี้สิถึงจะพิเศษ <laughs> สิบ่ว่าพิเศษได้จั่งใดเนาะก็ได้พยานรักตั้งว่าสองคนพู้นน่ะถ้าบ่เฮ็ดหมันย้านแม่นสามคนพู้นอยู่ <laughs> ตำบักถั่วมื้อนี้ก็สิเน้นรสชาติส้มๆหวานๆมันสิได้เข้ากับรสชาติชีวิตคู่ของฉันนี่ล่ะ <laughs> บ่เกี่ยวกันจักหน่อยเลยที่เว้ามานี่ขณะที่ฉันตำบักถั่วอยู่นี่พวกเธอรู้บ่ว่าฉันสั่นบักคักเลยเดะนี่สั่นญ้อนหยังว่าติหิวข้าวหญิง มื้อนี้ก็สิขออนุญาตกินข้าวก่อนค่ะ จั่งสิไปอาบน้ำแปรงฟัน เพราะว่ารู้สึกว่าร่างกายนี่สิสู้กับความหิวบ่ไหวแล้วตอนนี้ ขอบอกเลยว่าคันมีหมูมาเป็นโตนี่ก็สิกินเบิดพู้นเด้อ และแล้วตำบักถั่วของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วหญิง รสชาติส้มได้ใจอีหลีว่ะ มามาจ้า อาหารเช้าพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า ขั่วแมงมันหอมๆกับตำบักถั่วส้มๆหวานๆ เข้ากันบักคัก คำข้าวใหญ่ๆคุยต้วยจ้า